มาออกแล้ว ขณะนี้ ขณะนี้เพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวนำทองแดงเป็นตัวที่สอง มาตามนัดเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นเฟอร์รารี่ ข้าวปั้นและซิริอุส ที่ป้ายสามขณะนี้ เพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวนำคู่กับ ทองแดงขณะนี้ทองแดงผ่านเข้ามาเป็นตัวนำแล้ว มาตามนะเป็นตัวที่สองเพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นเฟอร์รารี่ ไปสิว่าทางตรงขณะนี้ทองแดงเป็นตัวนำมาตามนะเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ ทองแดงเป็นตัวนำมาตามนัดเป็นตัวที่สองเพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวที่สาม ขณะนี้ทองแดงเป็นตัวนำในระยะห่างมาตามนัดเป็นตัวที่สองข้าวปั้นเป็นตัวที่สาม ทองแดงหมายเลขสี่ชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาทีเจ็ดจุดสามห้าวินาที มาตามนัดหมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีแปดจุดห้าสามวินาที ข้าวปั้นหมายเลขห้าชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีเก้าจุดหกศูนย์วินาที